สวัสดีครับ The Planet Power ครับ วันนี้ภารกิจของเราคือระบบ Hybrid Off Grid นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ แล้วก็ถือโอกาสเป็นชุดสำรองไฟในกรณีไฟฟ้าดับด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ Growatt นะครับ Growatt ตัวนี้เป็น ห้า กิโล Hybrid Off Grid นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นชุดแบตเตอรี่ แล้วก็ พี วี นี่ก็เป็น เอ ซี นะครับ นี่ก็เป็น เอ ซี เนี่ยแล้วก็มีเบรกเกอร์แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นไซส์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ New Gen Solar แล้วก็จะมีตู้ control ของ ตัว เอ ที เอส นะครับ ไว้สลับไฟในกรณีไฟฟ้าดับ แล้วก็มีตัว Load Center ที่เราจะ backup ด้วย สาม สาม ชุดเป็นแอร์แสงสว่างแล้วก็ปลั๊กนะครับ เดี๋ยวก็เรากำลังจะ ติดตู้เพื่อจะ on ระบบกันนะครับ นี่ฮะ แปด ลูกนะครับ แปด ลูก ที่ หนึ่งร้อย แอมป์สองชุด Growatt ตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว Hybrid On ได้ด้วยนะครับ ตั้งโหมดเป็น เอส บี ยู เวลาไม่พอมันจะดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาได้ด้วยนะครับ